โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับ กลับเข้าสู่ช่องโก้ Truck ออนทัวร์นะครับ หลังจาก ไม่ได้ถ่ายคลิปมานานครับ เกือบปีได้นะครับ วันนี้ก็ กลับมาแล้วครับ รูปแบบใหม่ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานอ้อยนะครับ โรงงานน้ำตาล ไม่ใช่จะมาวิ่งอ้อยนะครับ มาวิ่งดินครับวันนี้ มา วิ่งทอยดินในโรงงานครับ นี่ครับ วันนี้เราก็กลับมาในรูปแบบใหม่ครับ เราก็ กลับมาทำช่อง เป็นรถของตัวเองครับ รับจ้างขนดินครับ นี่ให้ดูรถก่อน หลังจากนี้ก็จะเป็นแบบแนวแบบชีวิตเกี่ยวกับรถนะครับ ไม่ได้แบบรีวิว รถสวยมากเท่าไหร่ นี่ดูสภาพครับ จัดจ้านครับ จัดจ้าน วันนี้ก็จะพาดูการวิ่งดินนะครับ หลังจากฝนตกจอดไป2 วันครับ วันนี้ก็กลับมาแล้วครับ นี่ดูซูมิโตโม่แล้วครับ ให้ดูสภาพโรงงานน้ำตาล ปีนี้เราก็จะวิ่งอ้อยนะครับ เป็นสายหวานหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนวิ่งอ้อย เอ้ยวิ่งดินเลยครับ โอ้โห ดินพันเลยครับ โอ้ กับซูมิโตโม่ สภาพไม่น่ารอดเลยครับ เมื่อกี้ก็ติดตรงนั้น เซ็งเลยครับ ฝนเพิ่งตกเสร็จ ทางที่เราจะไปก็มีแต่น้ำครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ดูพี่ซูมิโตโม่ตักก่อน มือมันเล็กนะครับ ตักนาน10 กว่าตัก ปีกปีกปีก เรามาดูทางวิ่งกันครับ หลังจากใส่เสร็จ ทางนี้ค่อนข้างจะแบบ โหดครับ เพราะในโรงงานนะครับเขาไม่ซ่อมให้ครับ วิ่งตามสภาพครับ กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ วิ่งอยู่ระยะทางประมาณเกือบ2 โล2 โลได้ครับประมาณ2 กิโล แต่ระยะทางมันทำเวลาไม่ได้ครับเนี่ยครับ ต้องค่อยไป เอี้ยวกันตัวบิดเลยทีเดียวเชียว วิ่งกันอยู่ 4-5 คันนะประมาณ5 คัน หลังจากผมกลับมาทำคลิปแนวทางช่องก็จะเปลี่ยนไปนะครับ จะเป็นแบบ รายการเกาะติดชีวิตรถดินแล้วกันครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้มีเวลาไปรีวิวรถสวยๆแล้วก็ผมก็กลับมาทำ รถตัวเอง นี่ วิ่งไปครับ วันนี้ยังไม่ฝุ่นเท่าไหร่นะครับ ถ้าระยะทาง2 กิโลนี่ทางดีๆนี่แบบ วิ่งฝุ่นตลบเลยครับแต่นี่แบบ เกียร์3เกียร์4เกียร์3เกียร์4วิ่งจากหลังโรงงานเข้าในโรงงานนะครับเอาไปถมหนอง ดีหน่อยว่าใส่ไม่เยอะนะครับ ห่างหายไปนานมากจนแบบ พอเจอกล้องแล้วแบบเขินเลยครับไม่กล้าพูดเลย นี่ก็ทีมงานวิ่งด้วยกันครับแล้วก็มีรถโรงงานเขาวิ่งด้วยอีกบ่อหนึ่ง หลังจากหยุดไป เกือบเดือนครับ 2-3 อาทิตย์ฝนตกหนัก พายุ โนรู เล่นเราแย่เลยครับ น่าจะหมดแล้วมั้งครับน่าจะเข้าหนาวแล้ว อากาศเริ่มเย็นๆ โอ้โห สำหรับใครที่ยังอยู่ดูก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ยังอยู่ <laughs> ในช่องกัน ผมก็ทิ้งช่องมาเลยไม่มีเวลา นี่ยังดีหน่อยมันเริ่มแห้งแล้วแดดออก เมื่อเช้านี้โอ้โหแฉะเลยครับ เช้าผมปัดลงไปนู่นเลย ลำบากหน่อยครับถ่ายมือเดียว นี่โรงงานเขาเทตรงนี้ครับ รถโรงงาน ส่วนเรารถร่วมเทข้างในครับ น่าจะทำเป็นบ่อบำบัดนะ ทางครับ หลุมทีนี่ครึ่งล้อเลยครับ นี่ถึงโรงงานแล้ว นี่ก็เข้าในโรงงานเราก็ต้องเบาหน่อยนะครับเพราะบนฝุ่น รถโรงงานจอดน่าเสียดายมากเลยครับฟูโซ มีแต่สภาพดีๆ แต่เขาจอด สนิมกินหมดเลย ดูทางครับ ถูกกระโปกเลยครับ โอ้โห แต่ตรงนี้หนักครับ โอ้คันนี้ติดอีกแล้ว รถแกไม่ไหวนะ เราก็ต้องผ่าน้ำ เทละ น้ำนี่ครึ่งล้อกันชนเลย ถึงกันชนเลยตรงเนี้ย พี่ เขียบอกเอารถไถมา ดูเรา เกือบไม่รอด ช็อตเด็ดเลย175ครับแรงน้อยสุดในทีม มาถึงตรงนี้ก็จะดีหน่อยพื้นคอนกรีต นี่ก็เป็นไม้สับนะครับ ซิกแซกไปซิกแซกมา โอ้โหลื่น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  <laughs> นี่ เหมือนมาสอบใบขับขี่ครับลอดเสาซิกแซกซิกแซก อันนี้ก็รถเมา กากนะครับ กากอ้อยเขาเรียกกากอ้อย โคน่าจะใส่หนักหลังเกินเลี้ยวไม่เข้าเลย ถึงแล้วมีแมคโครรับด้วยนะครับนี่ที่เรา มา ถอยหลังเทนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สำหรับใครที่ ฟังจนจบก็ขอบคุณมากครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ